อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิ อุ้ยอุ้ยไอ้พาย
มีใครเห็นเหมือนแม่แม่ๆไหมคะ
เจ้าพายอาค่ะ
เด็กยักษ์ของเราจะทำสะบะลือฮึมพี่พอแล้วค่ะแรกก็เล่นกันอยู่ดีๆนะคะเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ค่ะ
กำลัง ตอน ไหน พายอายุแค่หกเดือนเองค่ะ
คุณหมอก็แนะนำนะคะ
หนึ่งขวบแล้วค่อยทำหมัน
แต่ดูท่าทางแล้วน่าจะไม่ได้แล้วค่ะ
อารมณ์
พุงพานสุดๆ แถมช่วงนี้ก็รักพี่พอมากๆ
ต้องคอยห้ามตลอดเลยค่ะ
แม่แม่ก็เลยตัดสินใจว่าอาทิตย์นี้จะพาเจ้าพายต้องไปตัดขุยแล้ว
วันอาทิตย์ อา
โดยปกติ
ค่ะ
7 เดือนก็ตัดขุยได้แล้วนะ ขุยกำลังหน้าตัดเลยค่ะล้อเล่นนะคะ
คะ ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เจ้าพายอายุครบ 7 เดือนพอดีเลยค่ะเจ้าพายอากันค่ะ
มาดูหน้า
เราขู่ว่าจะพาไปตัดขุยสะทบสะท้านไหมสไตล์ค่ะ
ค่ะ ถามว่า ตาม
ก็เหมือนจะไม่ค่ะ
พายอาไม่เอาแล้วดึกแล้วพี่พรจะนอนแล้วลูก อุ้ยพายต้องไปทำหมันแล้วเนี่ย มันกระดึบพี่พรพายไม่ได้เลย ใช่เลยเนี่ยทำหมันเลยเนี่ย กระดึบพี่ได้ไง แต่ว่ามันทำเป็นแล้วอ่ะ ดูดิ นั้นเลย ตัดเลย ตัดไข่เลย จองเลย ตัดไข่เลยไอ้พายดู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 เขาโอ้ยรักพี่พรก็ว่าทำไมรักพี่พรจังเลย ไอ้เด็กแสบ